สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่และวันนี้ผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์กันนะครับ เรียกได้ว่านี่จะเป็นภาพยนตร์ที่ผมรอคอยมากที่สุดแล้วนะครับในปีนี้กับ Godzilla x Kong The New Empire Godzilla ปะทะ Kong 2 อาณาจักรใหม่ หนังเรื่องที่ 5 ของจักรวาล Monsterverse นะครับ จักรวาลสัตว์ประหลาดที่ รวมเหล่า มอนสเตอร์มากมายที่โด่งดังในยุคอดีตนะครับ เช่น Godzilla Mothra หรือแม้กระทั่ง King Kong นะครับ ก็ไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็ขอเล่าบรรยากาศก่อนไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนนะครับ วันที่ผมไปดูเนี่ยวันที่ 28 แล้วครับวันแรกเลยก็ไปดูที่ Major Big C สัตหีบครับ เหตุผลที่จะดูที่นั่นนะครับเนื่องจากว่าโรงนั้นมีโรงเลเซอร์นะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้แบบ ชัดแล้วก็สวยๆนะครับ ก็เลยไปดูที่โรงนั้นในโรงที่ 3 นะครับ ค่อนข้างที่จะภาพค่อนข้างที่ออกมาได้สวยมากๆนะครับ ข้อเสียคือ โฆษณาค่อนข้างที่จะยาวมากๆครับ ยาวกว่าโรงปกติประมาณ ตั้ง 30 กว่านาทีนะก่อนที่หนังจะฉายนะครับ คนดูไม่ได้ถึงขั้นเต็มโรงนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ ตอนรอบ สองทุ่มสี่สิบ มีคนก็ยังมีคนมารอดูภาพยนตร์อยู่นะครับ ก็ Godzilla x Kong นะครับ ก็เป็นหนังแนวแอคชั่นนะครับ Adventure Sci-Fi นะครับ บวกแฟนตาซีด้วยได้รับเรท PG-13 มีความยาวทั้งหมดทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 55 นาที แล้วก็ทุนสร้าง 135 ล้านเหรียญ ก็การรีวิวครั้งนี้จะมีการบวกสปอยนะครับ ก็คือตามชื่อคลิปเลย เราจะมีการสปอยไปด้วยพลางๆนะครับ ก็หลังจากที่ผมไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกได้เลยครับว่า มันก็ยังคงเป็นหนัง Monsterverse ที่มีความสนุก แล้วก็ ฉากแอคชั่นที่มันอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชอบฉากแอคชั่นนะครับ ที่อยากจะดูสัตว์ประหลาดต่อสู้กันในโรงภาพยนตร์อย่างเดียวเนี่ย ก็บอกเลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มีตัวละครมนุษย์ที่น่ารำคาญแล้วนะครับ ปกติหนัง Monsterverse อีกหนึ่งข้อเสียเลยคือมีบางตัวละครมนุษย์เนี่ยที่ทำตัวน่ารำคาญแล้วก็ รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ มาเอาส่วนที่ชอบกับไม่ชอบกันดีกว่านะครับ ส่วนที่ชอบก่อนแล้วกัน ส่วนที่ชอบครับก็แน่นอนครับน่าจะเป็นเรื่องของ CGI นะครับซึ่งสำหรับผมก็รู้สึกว่ายังทำมาได้เนียนตามอยู่เหมือนเดิมนะครับ แถมฉากแอคชั่นส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นตอนกลางวันซะด้วยนะครับในภาคนี้ ปกติหนัง Monsterverse แทบทุกเรื่องยกเว้นของ Skull Island นะครับ หนังเรื่องไหนที่มี Godzilla มักจะอยู่ตอนคืนหมดเลยครับ อย่างเช่น Godzilla ภาคแรกที่ฉายในปี 2014 เนี่ย เรียกว่ามืดทั้งเรื่องนะครับ เราเห็น Godzilla น้อยไม่พอยังมีควันยังมีหมอกยังมีฝุ่นเต็ม เรื่องด้วยนะครับ ส่วน King of the Monster เนี่ยก็เรียกได้ว่า โอ้โห มีฝนอีกนะครับ แถมยังเช็คกี้แชมเยอะมาก Shaky Cam คืออะไร มันคือการเขย่ากล้องในการต่อสู้อะมักจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาครับ แถมตอนยังสู้อยู่ดีตัดไป part คนอีก ตอนที่ผมดู King of Monster เนี่ยเรียกว่าขัดใจมากๆนะครับ แต่โชคดีหน่อยที่ภาค Godzilla ปะทะคองเนี่ย ถึงแม้จะมีฉากมืดอยู่ดี แต่อย่างน้อยมาสู้ใน มืดฉากมืดที่มันมีแสงนีออนที่ตึกเป็นแสงนีออนในฮ่องกงครับ ภาคที่แล้วจำได้ไหม ฉากมืด ฉากเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะมีนั่นคือฉากของถ้ำของ Skar King นะครับที่ แต่สำหรับผมก็ถือว่ามันก็ไม่ได้มืดอะไรมากนะครับ ต่อไปครับคือ part ของมนุษย์ ก็ตามที่ผมบอกแหละครับ คือหนังภาคนี้จะไม่มีตัวละครที่ทำตัวน่ารำคาญนะครับ เหมือน part ของมนุษย์เนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบ ก็ถือว่ามีความสำคัญอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ถึงอาจจะไม่มากเท่ากับสัตว์ประหลาด แต่ก็ถือว่าน่าติดตามดีนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่การนำเสนอดราม่าอะไรมากที่อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ แต่ว่าพออยู่ช่วงที่ เหล่าตัวละครเนี่ยมันได้เข้าในสู่โลกของเขาแล้วเริ่มสนุกขึ้นมาแล้ว ซึ่งผมบอกเลยครับว่าหนังภาคนี้เนี่ยตัวละครเอกไม่ใช่ part ของมนุษย์นะครับผมน่าจะเป็น ตัวละครคองนะครับ ก็เรียกว่า เปิดฉากแรกเราก็ได้เห็นการใช้ชีวิตของคองแล้วครับว่าคองเนี่ยใช้ชีวิตยังไงใน Hollow Earth ทำยังไงกินอาหารยังไงทำกับดักด้วยนะครับ แล้วก็มีซีนแบบซีนที่ได้เจอเผ่าพันธุ์ของตัวเอง แล้วก็ถูกจู่โจมนะครับ ก็ฉากที่ได้เจอกับ ซูโก้นะครับหรือมินิคองเป็นครั้งแรก ดูเหมือนในตัวอย่างดูเหมือนจะน่ารักนะครับ แต่ตอนเจอกันครั้งแรกก็แสบไปใช่ย่อยนะครับ เคยเกิดล่อให้คองเนี่ยไปเจอกับงูในน้ำด้วยนะครับ แต่คองเนี่ยเก่งครับ เลยไม่เป็นอะไร ก็สร้างความสัมพันธ์กันนะครับ จนได้กลายเป็นเหมือน จะลูกก็ไม่ใช่จะ เพื่อนก็ไม่เชิงเหมือนแบบ เป็นเรียกแบบเป็นพี่น้อง นี่เป็นพี่น้องคองก็ได้ ฉากความสัมพันธ์ระหว่างคองกับเจียที่ถือว่ายังมีอยู่นะครับ ถึงแม้อาจจะน้อย ลงจากภาคที่แล้ว เอาจริงหนังภาคนี้ไม่จำเป็นต้องมีชื่อของ Godzilla เลยก็ได้นะครับ จริงๆมันจะตั้งชื่อว่า Kong The New Empire เลยก็ได้ แต่ว่า อย่างน้อยผมก็ว่า Godzilla มันก็ไม่ได้ บทน้อยถึงขั้นตัวประกอบอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะ Godzilla หนังภาคนี้ไม่ค่อยโดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับ เราเห็น ต้นเรื่องกับกลางเรื่องเห็นแค่ เสริมพลังตบตีสัตว์ประหลาด เสริมพลังโจมตีคนนิดหน่อย เดิน ถล่มเมืองก็ไม่ใช่ เพราะว่า มันไม่ได้คิดจะถล่มหรอกแต่แค่มันตัวใหญ่เกินไป ก็เหมือนกับภาคที่แล้วที่บทบาทก็อดซิลล่าหน้าที่ของมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ จริงทุกภาคการทำของก็อดซิลล่ามันก็ไม่มีอะไรมากอยู่แล้ว แค่ว่าคองในหนังภาคนี้ค่อนข้างจะเฉิดฉายและดูเด่น มากสักกว่าก็อดซิลล่านะครับ แต่ว่า Godzilla ในหนังภาคนี้ก็ยังถือว่า OP อยู่เหมือนเดิมนะครับ สามารถตบ สัตว์ประหลาดที่เคยปรากฏตัวทั้งในหนังภาคก่อนและ comic ได้อย่างง่ายดายไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นสกีร่าที่โผล่ปรากฏตัวในต้นเรื่องเนี่ยก็ น่าจะไม่ถึง 2 นาทีก็โดน Godzilla เป่าใส่ตุยเย่แล้วนะครับ แม้แต่เทียมัตครับสัตว์ประหลาดที่เคยปรากฏตัวในรายชื่อ 17 ไททันจาก Godzilla King of the Monster เนี่ย แล้วก็เคยปรากฏตัวใน comic Godzilla Dominion ครับ ที่จะเป็นเรื่องราวก่อน Godzilla vs Kong เนี่ย โผล่ไม่ถึงนาทีนะครับ ก็ถูก Godzilla ยิงใส่กลายเป็นปลาย่างไปซะแล้วนะครับ โดนยึดถ้ำจนกลายเป็น Godzilla ร่างแบ็คพิงค์บาร์บี้ เอาไปทำไมเมื่อผสมบาร์บี้หรือ สีชมพูก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนมีสัตว์ประหลาดของโตโฮอื่นไหมนอกจาก Godzilla ซึ่ง บอกเลยครับออก spoil นะครับ ก็มีนะครับผมก็คือมอทรานะครับ ที่เคยปรากฏตัวใน Godzilla 2019 นะครับ ภาคนี้ก็ถือว่าเด็ดออกมาใช้ได้นะครับ เหมือนจะภาคนี้จะเป็นผู้พิทักษ์ของชาวอีวีใน โลกของ Hollow Earth แถมยังมาเจรจากอดซิลล่าเพื่อให้ Godzilla หยุดตีกับคองในอียิปต์อีกด้วยนะครับ เพื่อให้ Godzilla ยอมร่วมมือนะครับ เพื่อ ช่วยเหลือโลกนะครับ ซึ่งมอทราในภาคนี้จะไม่มีร่างตัวอ่อนนะครับ ปรากฏตัวก็กลายเป็นผีเสื้อเลย แล้วก็ยิงใหญ่เหมือนเดิมครับ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเก่งกว่า น่าจะเก่งกว่าในภาค King of the Monster นะ ส่วนตัวร้ายหลักของเรื่องอย่างสกาคิงนะครับก็ถือว่า น่าเกรงขามดีนะครับ ถึงแม้ airtime อาจจะน้อยไปหน่อย แถม นี่ถือว่าเก่งเอามากๆครับ ตบ คองซะร่วงเลย แถมแส้อาวุธของมันแส้กระดูกเนี่ยก็ถือว่า โดดเด่นและ create ดีนะครับ แถมแส้ก็ยังมี มีดที่เหมือนจะเป็นคริสตัลที่สามารถควบคุมสัตว์ประหลาด ตัวลับนะครับ ที่สามารถควบคุมแล้วก็จัก สั่งการในการจัดการคองได้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวนี้มันอยากจะครอบครองโลกสักอย่างนะครับ เหมือนหนังจะไม่ค่อยอธิบายสักเท่าไหร่ครับว่ามันอยากครอบครองโลกไปทำไม สำหรับผมก็ถือว่าชอบดีนะครับ ส่วนสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ทางค่ายเรียกว่าพยายามจะปิดบังแล้วก็ให้พวกเราเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ว่าเฮ้ยตัวนี้จะมีรูปร่างยังไง แล้วก็จะมีพลัง แล้วก็จะเก่งยังไงนะครับ เอาจริงผมก็เห็น ตัวมันแล้วแหละในของเล่นนะครับ ของเล่นมักจะปล่อยก่อนที่หนังฉายจริงเสมอนะครับ สำหรับผมก็คิดว่าเฮ้ย มันต้องเก่งแน่ๆ มันต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่ Godzilla คงสู้อย่างยากลำบากอย่างสูสีปรากฏว่าหนังจริงไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ กับตัวนี้ฮะชิโม่ ดูเหมือนจะมีอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับ ทั้งเรื่องเป็นแค่สัตว์เลี้ยงครับ <laughs> ทั้งเรื่องเราเห็นแค่เป็นสัตว์เลี้ยงให้กับสกาคิง และสุดท้ายตอนจบนะครับ หลังจากถูกปลดปล่อยนะครับ จาก มีฉากที่ซูโก้เอาขวานของคองครับ ฟันที่ดาบของสกาคิงจนคริสตัลที่ควบคุมมันอะ พังหัก จนมันได้เป็นอิสระนะครับ เอาจริงมันสามารถขัดขืนหรือว่าจะต่อสู้อะไรก็ได้นะครับ แต่พอโดนก็อดซิลล่าขู่นิดเดียวมันเชื่อฟังแล้วก็ยิงใส่สกาคิงเฉยเลยนะครับ ภาคนี้เรียกว่าชนะกันแบบงงๆเลยนะครับ แถมยังกลายเป็นลูก เป็นสัตว์เลี้ยงให้กับคอง ต่ออีกนะครับ ไม่อยากเชื่อ สัตว์ประหลาดตัวแรกเคยทำให้แบบโลกเป็นโลกน้ำแข็งครั้งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ช่างมันเถอะครับ อ่ะ คุยเยอะแล้วสรุปนะครับ สำหรับผมนะครับ Godzilla x Kong The New Empire ก็ถือว่ายังเป็นหนัง Monsterverse ที่ถือว่าสนุกอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะสนุกมากขึ้นไหมสำหรับผมก็ไม่นะครับ ก็ ผมขอให้คะแนนที่ 8 เต็ม 10 ก็แล้วกันนะครับ ขอให้คะแนนเท่ากับ Godzilla ภาคแรกของ Godzilla vs Kong คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันดูเพิ่มเติมที่จะทำให้ผมรู้สึกชอบมากที่สุดได้นะครับ รู้สึกแบบชอบมากขึ้นไหมก็ไม่ จะรู้สึก ชอบน้อยลงไหมก็ไม่นะครับ มันก็ชอบพอๆกันเลย ก็เลยให้ 8 นะครับ หัก 2 คะแนนนะครับ คือชิโม่นะครับที่ดูเหมือนจะมีอะไรแต่สุดท้ายสำหรับผมมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ดนตรีประกอบนะครับที่ภาคนี้ทำออกมาได้รู้สึกว่า ไม่ค่อยติดหูสักเท่าไหร่ครับ ปกติหนัง Monsterverse ดนตรีประกอบค่อนข้างที่จะติดหูนะครับ โดยเฉพาะภาค King of the Monster หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ คิดเห็นไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ